สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำ Tortillas สลัดกันนะคะ หรือฝรั่งเรียกว่า pinwheel นะคะ ส่วนประกอบของเราก็จะมีนะคะ ผักสลัด radish นะคะ แล้วก็หัวแรดีช สไลด์บางๆค่ะ แล้วก็เนื้ออบนะคะ หั่น ส่วนเนื้อนี่จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ ครึ่งเปรี้ยวครึ่งหวาน สไลด์บางๆนะคะ หรือจะสับก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็น้ำสลัด dressing นะคะ แล้วก็ Mustard ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบชีสนะคะ ก็ใส่ชีสเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญที่เราจะใช้อีกอันนึงก็คือแผ่น Tortillas นะคะ เราก็ใส่ผัก radish ที่เราเตรียมไว้นะคะ มะม่วงค่ะ แรดีช แล้วก็เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูที่เราอบไว้แล้วก็หั่นเรียบร้อยนะคะ น้ำสลัด dressing ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Mustard นะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ สลัดที่เราได้นะคะ หลังจากที่เรา คนให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียม แผ่น Tortillas ค่ะ เราก็นำแผ่น Tortillas เข้า warm ในไมโครเวฟนะคะ เพื่อให้มันนุ่มลงสักเล็กน้อย มันจะได้ห่อง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะห่อกันนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะที่เขา เรียกกันนะคะ สลัดแบบนี้เขาก็จะเรียกว่า pinwheel นะคะ pinwheel นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักนะคะ ตักเรียงใส่จานค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาทานด้วยกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อย่าลืม Subscribe อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ